ทำไรอยู่วะช่าง
เข้าไปนั่งเฝ้าเขาอยู่นั่นไอ้เหี้ย
ฮะ
เฝ้าอย่างกับผัวเลยไอ้สัตว์
ได้ข่าวมึงแม่งโคตรจุกจิกหมอยเลย
มึงอย่าไปเฝ้าเขาเยอะนะไอ้เหี้ยผัวเผลอเขามีอ่ะ
จริงเปล่าวะ ฮะ
ไปเฝ้าจังเลย
ทำไรวะ
วันวันไม่ทำงานทำการไปนั่งเฝ้าเขาอยู่นั่นน่ะ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงมันติดกลิ่นหรือว่ามันยังไง
วันนี้อยู่ร้านนะใครสนใจนะครับอยากเลี่ยมพระ กันน้ำนะมีหลายแบบเลยเดี๋ยวผมจะส่งแบบให้ดูใน TikTok ใครที่ทักหาผมใน TikTok นะขอเลยอย่าส่งนิ้วหรือโบกไม้โบกมือไม่เอามีอะไรทักมาเลยนะครับเพราะว่าผม
นี่
ผมเอามาเบิกไม่ได้นะ
ไปลงคลิปอยู่ในเฟซไปเรียก TikTok TikTok
บ้านดำบ้านเขียวแอปฟ้าอะไรมึงอะไร
ในต๊อกต๊อก มา TikTok TikTok
แล้วอยากจะ
งานแบบว่างานรวมหลายๆชิ้นเราก็รับนะครับงานรวมหลายๆชิ้นเราก็รับตอนนี้ ใครอยากเลี่ยมอยากไรเลี่ยมกรอบเงิน ไม่มีออมทองเดียวช่วงนี้ห้ามออมนะครับใครอยากเลี่ยมอยากไรเดี๋ยวผมส่งรูปส่งอะไรดูได้ในคลิปเลยดูให้จบนะรบกวนดูให้จบ เดี๋ยวผมคุยกับช่างแป๊บนึง
กากมะพร้าวน็อตกล่องมึงจะเอาไหนก่อนไอ้เหี้ยชีวิตมึงอะนะ
ยังไงผมฝากด้วย
มันจะได้อันไหนก่อน
ร้านนะ
ใช่
ช่างยาว นี่ เห็นป้ายนะช่างยาวนะครับ ฝากด้วยยังไงก็ใครอยากมีพระสวยๆมาเลี่ยมก็เข้ามาเลี่ยมกันได้เลยราคาไม่แพง ถ้าใครทักหาผมนะเดี๋ยวผมบริการรับส่งฟรี พระนครฝั่งธนทักมาได้เลย เดี๋ยวผมบริการรับให้ นี่ดูกรอบเงินก่อนดูกรอบเงิน
ก็ยาวนะ เอาไปตัดประมาณสองวิ
ยังไงก็ผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ